สวัสดีค่ะทุกคน EP นี้เป็น EP สุดท้ายของการเที่ยวเมืองเสียมเรียบของพวกเราแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชมพีระมิดที่ Koh ker แต่ก่อนที่จะไปเราขอแวะร้านกาแฟสุดชิคของเมืองเสียมเรียบก่อนนะคะ
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าร้านกาแฟอีกร้านหนึ่ง
Temple
Temple Coffee and Bakery เป็นร้านกาแฟที่ ดูรีวิวแล้วเขาบอกว่าสวย
ใช่ดูข้างหน้าก็จะสวยเหมือนกันนะ
เดี๋ ยวลองมาดูกัน ข้างหน้าก็สวยแล้วอะ นี่ของเก่าด้วยนี่ โอ้บรรยากาศดีเลยนะ
เข้าตรงนี้เหรอ <laughs> เข้ามากั้นหน้าร้านไว้
ขอบคุณ โอ้มีร้าน ตกแต่งแบบวินเทจ
ในกะลามะพร้าว
น่ากินอ่ะ
signature
Hot coffee ถ้าเรา take away มันจะแบบเป็นอย่างนี้ป่ะ
นี่ก็
If I take away is I have This one don't have coconut. อ๋อ
ไม่ใส่
ไม่ได้มีเป็นแค่การถ่ายรูปภาพประกอบเท่านั้นเราพาไปดูข้างบนก่อน
มาก
อ๋อ อ๋อ may have look around here. Thank you.
ไหน
นี่เก้าอี้ที่นั่งมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ต้องนั่งแบบเหมือนขัดสมาธิอะ ก็ใช้ของเก่า พวกวิทยุเก่าอะไรเงี้ย แต่งสไตล์วินเทจ มาดูห้องน้ำกัน น่ารัก อ่างล้างมือน่ารักมาก ดูดิ
อันนี้มันเครื่องโม่
คล้ายๆโม่แป้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เปิดน้ำดิเปิดน้ำ
แต่น้ำมันจะไหลช้านิดนึง แต่มันต้องผ่านขั้นตอน แล้วมันก็จะลงมาตรงนี้
มันต้องโม่น้ำก่อน
อ๋อ นี่น่ารักอ่ะ เขาตกแต่งน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ ดี ร้านน่ารัก แนะนำใครมาเสียมเรียบ สั่งโกโก้แก้วละประมาณ3ดอล
6
3.6 ดอล โกโก้เข้มมากเลย
อืม
ถ้าเกิดสมมุติไม่เอาหวานมันจะขมเลยแหละ
อืม
อร่อย
ก็พอดี
ร้านนี้น่ารัก
อืม
หนึ่งน่ารัก สองเครื่องดื่มอร่อย
อ่า
สามห้องน้ำเก๋
อืม
ปะ
พร้อมแล้วออกเดินทางไป Koh ker กันค่ะ นี้เราแวะเข้าปั๊มใน
ระหว่างทางไปเกาะแก เราก็ คนขับเขาก็แวะให้เข้าห้องน้ำที่ปั๊ม ทางมานอกเมืองมันจะไม่ค่อย เรียบเหมือนกับอยู่ในเมืองนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ ห้องน้ำในปั๊ม อุ้ยต้องถอดรองเท้าด้วยเหรอ อันนี้เขามีรองเท้าให้เปลี่ยนหรืออะไร ไหนไหนดูดิ ห้องน้ำในปั๊มทุกคน อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
เสร็จธุระแล้วเราต้องเดินทางกันต่อ เมื่อถึงทางเข้า Koh ker เราต้องแวะซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ
ตั๋วเข้าเกาะแก
คนละ 15 ดอลลาร์ เป็น one day เงียบมากเลย
อันนี้ได้ตั๋วมาแล้ว จริงจ่ายค่าตั๋ว จ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ได้นะทุกคน โอเค บัตรเข้าเกาะแก one day trip 15 ดอลลาร์ ขับจากในเมืองมาสักประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงคือที่นี่เขาขับรถช้า แล้วคนขับเราก็ ขับแบบใจเย็นๆเนาะ ก็ใช้เวลาสัก2 ชั่วโมง ทางมันก็แบบขรุขระนิดนึง ไม่ดีเหมือนในเมืองเสียมเรียบ ระหว่างทางก็บรรยากาศดี ต้นไม้เขียวขจี ตอนนี้ ไกด์เราไปเติมลมยางแป๊บนึง
ทิ้งเอาไว้แล้วนะ
เพราะว่าทางมันขรุขระไหมยางอ่อน ก็เราปล่อยเราอยู่ตรงที่ซื้อตั๋วเข้าเกาะแก เดี๋ยวเขากลับมารับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเกาะแกสวยแค่ไหน อันนี้เกาะแกเขาได้เพิ่งได้ประกาศเป็นมรดกโลก ช่วงไล่ๆกับที่ไทยประกาศให้สีเทพได้รับการประกาศให้สีเทพเป็นมรดกโลกแหละ ประมาณช่วงกันยาปีเนี้ย 2023 17 กันยา 2023 นะ เราก็เลยอยากมาดูว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ไกลเหมือนกัน ระหว่างที่รอคนขับ เราสองคนก็มาเดินดูร้านนู่นนี่นั่น ว่านึกว่าตรงนี้เป็นร้านข้าว แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ขายข้าว เขาขายมาม่าขายเนื้ออะไรเงี้ย เราไม่กิน แล้วพี่เขาก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวเขาขับไปสั่งข้าวมาให้ พอดีคนขับรถ เขาบอกเขาใกล้ถึงแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อันนี้กัมพูชาเขาจะกินไข่แบบไข่ข้าวกันอะตอนแรกนึกว่าไข่ต้มไม่ใช่ไข่ข้าว เขาจะมีผัดมาม่าแล้วก็ผัดกับเนื้อ ดีเราไม่กินเนื้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่เขาก็ใจดีอุตส่าห์บอกว่าถ้าจะกินข้าวเดี๋ยวเขาจะ ไปสั่งให้แถวๆนี้พวกข้าวกะเพรา คนกัมพูชาเขามีน้ำใจมาก แล้วก็ช่วยเหลืออะไรดีมาก อันนี้คือเมื่อกี้ เราแค่ถามเฉยๆ แต่เขาพูดไทยกันส่วนมากพูดไทยได้หมดเลย
แต่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็เหมือนจะแบบ เอ้ย จะไปด้วยกันไปสั่งอะไร
อ๋อ เจ้าหน้าที่ก็มาถามเหรอ คือว่ารถอ่ะ มันยางอ่อนตอนที่เรามาถึงตรงจุดที่ขายบัตร คนขับเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเขาอ่ะจะไปเติมลมก่อน พอเจ้าหน้าที่เขาเห็นว่าพวกเรายืนรอกันอ่ะ เขาก็ไปหาเก้าอี้มาให้นั่ง เสร็จแล้ว เขาก็มาถามเราอีกว่าจะกินอะไรไหม เดี๋ยวเขาจะไปสั่งให้อะไรเงี้ย มาแล้วคนขับเรา โอ้โห ซิ่งมาเลย ซิ่งมาเลย นั่งจน ยางอ่อนเลยปอน เราหนักไปหรือเปล่าปอน นั่งจนยางรั่วเลยเหรอ อ๋อ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ แล้วเราก็มาถึงเกาะแกแล้ว รอบๆเขาก็จะมีขายของ
ขายของเนาะ
มีขายลูกอะไรสักอย่างไม่รู้บน
ลูกสมอ
อ๋อใช่ไหม ลูกสมอพูดไทยได้ทุกคนเลยแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
มะกอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
มะกอกเหรอ
มะขามป้อมเหรอ
มะขามป้อม โอ้เต็มเลย
เออ
แล้วก็
ของขาย
ขายพวก ของที่ระลึก
ใช่
รอบๆรอบๆทางเข้า เกาะแก นี่ ใช้เวลาครึ่งวันเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะแวะทานอะไรกันก่อน
อืม นี่อะไรกล้วยปิ้ง
อุ้ยอันนี้อะไรข้าวจี่เหรอ ข้าวจี่ปะ
ไม่ใช่หรอกมัน
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ วันนี้น่าลองนะ
อร่อยไหม
เหมือนมันเผาไทยอ่ะ อร่อย
<laughs>
อร่อย งั้น ทานข้าวก่อนไหม
อืมอืม
ทานร้านไหน เลือก
ร้านนี้กันไหม
เอาไงร้านนี้อ่ะงั้นรีบกินรีบเข้าเดี๋ยวใช้เวลา
ทานข้าวเสร็จแล้วไปกันเลยค่ะ เห็นทางเข้าปราสาทเกาะแกไหมคะตรงนี้จะมีหิน
โอ้ย
ก้อนใหญ่มาก
หินที่นี่ใหญ่มากเลยอ่ะ
แล้วมันก็จะมีรูเขาเอาไว้ทำอะไรไม่รู้เนาะน่าจะเจาะไว้แบบลากจูงอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไว้ดึงเงี้ยเหรอ
อืม
ได้ยินมาว่าอย่างนั้นเนาะบอกว่าหินส่วนมากจะมีการเจาะรูเอาไว้อาจจะไว้ ร้อยเชือกไว้ยกไว้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแต่หินที่นี่ก้อนใหญ่มากเลยอ่ะดูดิ
ใหญ่มาก แล้วเขายกกันมายังไงก่อน
เขาตัดยังไงแซะยังไง เนี่ยดูดิใหญ่ไหม
ใหญ่
อันนี้เขาค้ำไว้ อันนี้ด้านหน้าเดี๋ยว มันจะ ไฮไลท์เขาที่เหมือนพีระมิดอะ
จะเดินต้องเดินเข้าไปอีก
อยู่ข้างใน คือปราสาทเกาะแก เขาเพิ่งได้รับการประกาศเป็นมรดกโลกเนอะเราอยากมาดู ไหนๆเราก็มาที่เสียมเรียบแล้วห่างจากเสียมเรียบไปไม่เท่าไหร่หรอก100
100 กว่าโล
กว่าโลก็เลยคิดว่ามาดูแต่ส่วนมากคนไม่ค่อยมากันอะคือมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะเท่ากับนครวัดนครธม โอ้
นี่ดูการเรียงหินดิ โอ้โห แล้วเขาตัดเป็นชิ้นแบบ
อ๋อ เออใหญ่อ่ะใหญ่เนาะหินใหญ่
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใช่
คืออันนี้พออ่านมาบ้างว่าเกาะแกอ่ะ มีการย้ายจากตัวนครวัดอ่ะ แล้วก็มาสร้างเมืองเกาะแก
พระนครเหรอ
แต่ว่าอยู่ได้แค่ประมาณ20 ปีเขาก็ย้ายกลับ ในช่วง20 ปีนี้เป็นช่วงของกษัตริย์อะไรอ่ะปอน พี่จำชื่อไม่ได้
พระเจ้าชัยวรมันเหรอ
คือเขาพยายามจะย้ายราชธานีมาอยู่ที่นี่ แต่มาอยู่ได้ไม่นานก็พอ อาจจะถูกยึดอำนาจหรืออะไรก็กลับไปแล้วไปสร้างนครธม
อันนี้เขา ตรงนี้ก็เข้าได้
ไอ้ยา
ใหญ่มากเลย
หินที่นี่ใหญ่จริงๆนะเนี่ยไม่ได้มีรอย ไม่ได้ต่อนะเนี่ยอันเดียวกันเนี่ย จุดเด่นของที่นี่เลยมั้งคือหิน
นี่อันนี้
คือถ้าเป็นตาพรมเนอะจุดเด่นคือต้นไม้ รากไม้ แต่ที่นี่น่าจะเป็นหินนั่นแหละใหญ่ขนาดนี้ก็แต่เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
นี่ทับหลังนี่มันเหมือน หล่นหายไปหรือเปล่า มันเป็นรอยแตก
อ๋อ
ขึ้นมาดูข้างในไหม
อ๋อนี่คือกำแพงเหรอ
ใช่อันนี้กำแพงล้อมรอบ
ข้างในมีอะไรเอ่ย
มาดูก่อน โอ้ย
อุ้ยระวัง
ขั้นบันไดมันแบบว่า
อ๋ออาจจะมีแบบศิวลึงหรือเปล่าแล้วก็ถูกทำลายไป
ศิวลึงแล้วมั้ง นี่ดู
ข้างในเห็นไหม
ข้างในก็เดินเข้ามา
คือพี่เคยอ่านหนังสือที่เขาบอกว่าลักษณะการสร้างของ เมืองเกาะแกจะต่างกับนครวัดคือนครวัดอ่ะ มันจะเห็นถึงความอลังการเข้าไปตั้งแต่แรกเลยนะ คือเราจะเห็นเลย
ระวังเหยียบแมลง
ความอลังการแต่ว่าลักษณะของเกาะแก เขาจะเหมือนแบบ สิ่งปลูกสร้างเขาอ่ะจะเหมือนกับ แน่นอ่ะบีบอัด อยู่อาจจะเข้าไปให้ความรู้สึกแบบอึดอัดแน่นเต็มไปหมดแล้วมันจะไปโล่งเอาตอนสุดท้ายพอเราเข้าไปถึงตรงกลางแล้วอ่ะมันจะแบบ โล่งกว้างมันจะกว้างตอนนั้น โอ้ นี่ คือหน้าฝน มาตรงนี้จะเห็นเขียวๆแซมๆนะดีนะ
ใช่ สวย
แต่ต้องเสี่ยงกับฝนนะ
นี่ ทางเข้า
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเหมือนที่หนังสือเขาอธิบายไว้หรือเปล่าแต่ตั้งแต่เข้ามามันก็มีสิ่งปลูกสร้าง แน่นๆอย่างเงี้ยตลอดทาง ซึ่งถ้าเป็นนครวัดนครธมเขาจะสร้างแบบแต่ละจุด กว้างๆกันแบบห่างๆกันนะแต่อันนี้จะอยู่เนี่ยเดินเข้ามาก็มีตลอดทางเลย
พี่ดูเสาดิสวยเนาะ
โอ้เสาสวย
ดูดิเป็นรูปแกะสลัก
หินใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้เสาที่เรียงรายล้มล้มล้มแต่จริงๆอ่ะ จะต้องตั้งขึ้นนะแล้วเขาก็จะมีหลังคาซึ่งบนเสาเนี้ยเขาก็จะมีลักษณะหินที่มันเป็นคล้ายๆเดือยอ่ะ เพื่อที่จะครอบกับหลังคาที่เคยมีเนี่ย ประมาณเนี้ย แต่มันล้มหมดแล้วพังหมดแล้วเกาะแกกับสีเทพอ่ะคิดว่าสีเทพจะน่าจะเก่ากว่าเพราะสีเทพเป็นยุคแบบ ทวารวดีนะ
ทวารวดี
โอ้โห
สวยเนาะ
คือมีสิ่งปลูกสร้างตลอดทางเลยอะ ก็แน่นๆอย่างที่เขาบอก
นี่เหมือนบานประตูเลยอะ เหมือนบานประตูหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เป็นลวดลาย
โอ้โหโอ้โห
ลายดอกไม้ ส่วนใหญ่มันพังหมดเลยเนาะ
พังหมดเขาเหมือนเป็นกำแพงหลายชั้นเลยนะตั้งแต่ข้างหน้ามาก็เป็นกำแพง
เออ
2ชั้น3ชั้นแล้วเนี่ย
ชั้นนอกชั้นในอะไรอย่างงี้ปะ
แต่มันชิดกันมากเลยอะแต่ถ้าอย่างนครวัดอะกว่าจะเข้าไปถึงกำแพงชั้นในคือเดินไกลมากเลย
เดินเยอะ
โอเคไว้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ไม่เขียนเป็นแบบไม่ใช่สลักรูปนะแต่หินเนี่ยเขียนเป็นภาษาเขมร ก็มีปราสาทน้อยใหญ่ เต็มไปหมดคือ สร้างเอาไว้ ตั้งแต่เดินเข้ามามีสิ่งก่อสร้างอยู่ตลอดเลยอะ ไม่ต่างกับที่นครวัดที่จะกว้างๆหน่อย ปราสาทจะสร้างห่างๆกัน
ตรงนี้สวยนะ
โอ้ตรงนี้ เนี่ย
ตรงนี้สวย
จริงๆแล้ว ไม่รู้จริงๆแล้วตรงกลางเนี่ย เขาเป็นอะไรนะ โอ้โห สวยดีนะ ดูดิ
ដងសម្រាប់នៅក្នុងនោះ
โอ้โหนี่ หินคือพังเยอะอะ แต่หินที่นี่ก้อนใหญ่สุดๆไปเลย
ไทยกัมพูชา
ฮะ
สลัก
อ๋อเนี่ยนะเหมือนกัน เป็นเหมือนสลัก
ถ้าเอาอันนี้มาใส่ตรงนี้มันก็จะพอดีล็อกอะ
ใช่ใช่เขาทำรู้แล้วการเชื่อมหินในที่สุดคำตอบของเราก็คือ ถ้าใช้เทคนิคเดียวกันก็คือการ ทำเป็นเดือยขึ้นมาแล้วก็มาลงล็อกกับหิน
นี้ก็มาลงกับหินอันนี้ก็จะพอดี
เห็นไหม โอ้เป็นอันนี้การเชื่อมต่อหินแต่ละก้อน อันนี้เป็นบาลายเนาะ นี่เป็นกำแพงเข้ามา3ชั้นแล้วข้างนอกก็ยังเป็นกำแพงอีกนะ เราเริ่มจะเห็นพีระมิดแล้วทุกคน พีระมิดเกาะแก ว้าว ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยนะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมทุกคน โอ้โห ใหญ่มากอลังการมากร้อนมาก
7 ชั้น
7ชั้น หมายถึง
ชั้น
ขึ้นไปแต่ละชั้นได้ไหมหรือไม่ได้ต้องขึ้นไปสุดทีเดียว
แต่ละชั้นได้
พีระมิดเกาะแกหรืออีกชื่อหนึ่งคือปราสาทธมซึ่งแปลว่าปราสาทใหญ่ ปราสาทแห่งนี้นะคะมีความสูง 7 ชั้น แต่ละชั้นสูงประมาณ 5 เมตร ถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4 ด้านบนยอดประดิษฐานศิวลึงขนาดใหญ่ชื่อตรีภูมิเนศวร แต่ปัจจุบันไม่มีศิวลึงอยู่ในปราสาทแล้วนะคะ
ที่เป็นปราสาทแบบนี้คือเป็นที่บูชา
ใช่
อ้าวแล้วอันนี้ที่เป็นแบบนี่คืออะไรอ่ะศิวลึงเหรอหรืออะไร
อันนี้ ไม่ใช่ศิวลึงอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเสาสีมา
อ๋อ
ครับ
เขาบอกด้านหลังพีระมิดอ่ะ เขานี้ใช่ไหม
ใช่
เป็นที่ฝังศพของช้างเผือกเหรอ เขาก็เลยสร้างรูปช้าง
ใช่ ชาวบ้านเขาพูดต่อๆกันแบบนั้น
อ๋อ เขาก็เลยสร้างช้างเอาไว้บูชา ด้านหลังพีระมิดจะมีรูปปั้นช้างให้บูชา ในนี้ไม่มีไกด์นะ ต้องพกมาจากเสียมเรียบ ฝากด้วยค่ะ
ไปขึ้นที่ปราสาท เอ้ย ไม่ใช่พีระมิด
โอ้โห สูงนั่นน่ะ ไป อ๋อ ตรงนี้ก็สวย ถ้าจะมุมถ่ายรูปตรงนี้สวย เดี๋ยวลงมาค่อยถ่าย
อ๋อ ได้
ไป เฮ้ โอ้โห เขาก็ไม่ได้ให้เดินทีละชั้นนี่ เหมือนต้องขึ้นทีเดียว
เขากลัว
กลัวจะหล่นก่อน
มันไม่ได้มี
เด็ก
รั้ว ไม่ได้มีอะไรเลย
เราคนโตไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าวิวข้างบนเป็นยังไงบ้าง
แดด ดูดิ
ฮะ
หินใหญ่เหมือนกัน
หินใหญ่มาก นี่เราชั้น2แล้ว ปอนไป
เย้
สู้
สู้ตาย
ที่สามแล้วนะ หนึ่งสองสาม
โอ้ยพูดไทยได้
คนที่นี่พูดไทยได้เยอะนะ
คนที่นี่ฟังภาษาไทยออก แทบทุกคนเลย โอ้เหนื่อย
ที่นี่ไม่ชันเนาะ
ไม่ชันแต่เหนื่อย
ที่สามแล้วเจ๊
3 แล้ว
3 แล้ว
ที่สาม
ที่3แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูวิว ดูวิว อ๋อ ใกล้แล้ว
ชมวิวค่ะ
สูงแล้วตอนนี้
ตอนนี้แดดลง แดด
โอ้
ว้าว
อันนี้ชั้นเท่าไหร่แล้ว
4แล้วมั้ง
อันนี้มันเป็นปราสาทอะไรอ่ะ Koh ker
ชั้น 5แล้วมั้ง
ไป เดิน
ចាចាចាសុខសប្បាយកូនតែកន្លែងណាសុខទាំងអស់គ្នាអូរងវាធំផុត
สาธุสาธุ
<laughs> โอ้ยสูงมากเลย
สูง
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา ชัยยามิตรชัย โอ้นั่น ไปเดินต่อเลยอ๋อ
พอขึ้นมาจนสุดแล้วนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ฟิว คนเต็มเลย
ด้วย
ดูวิวรอบๆ ต้นไม้เต็มเลยอ่ะ มาดูตรงนี้กัน อันนี้เหมือนเขาโปรยเงินลงไปอ่ะ
โอ้มีคนเขาเหมือนโยนเงินลงไป
น่าจะขอพรหรือเปล่าคะ
น่าจะเป็นเหรียญนะแต่กัมพูชาเขาไม่มีเหรียญนะ
ไปขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โหนึกว่าจะกว้างกว่านี้ไง
แคบๆ
ทางนี้
ดูดิดูก้อนสองก้อนนั้นดิสามก้อนสี่ก้อนอ่ะ
ที่เขาเจาะรูไงที่เขาเจาะรูเพื่อที่จะแบบที่เหมือนแม่เล่าให้ฟังว่าเขาเจาะรูเพื่อที่จะ
ขนย้ายอ่ะ
เอา อะไรเชือกหรือลอกหรืออะไรสักอย่างหรือเอาช้างลากหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะเจาะรูที่หิน
ชักลอก เป็นสลักไว้อะ ลากจูงขึ้นมา เก่งนะคนสมัยก่อนนี่สุดยอดเลย
เขาคิดได้ยังไงอันนี้มันเดินเชื่อมกันไม่ได้หรอมั้งอันตราย
อันตรายก็เดินได้แหละแต่ไม่ต้องเดินหรอก
ถ้ากลัวความสูงก็ไม่ขึ้นมาไม่ได้สูงมากเลย มองไปจะเห็นเป็นกำแพงเลย หินใหญ่ เนี่ยดูดิ อันนี้เป็นรูปสิงห์เหมือนกำลังแบก ก้อนหินเอาไว้นี่ ไปเดี๋ยวเราลงกันได้ละเดี๋ยวเราจะได้ไปที่อื่นด้วยคือเป็นกลุ่มปราสาทเกาะแกน้ำก็จะมีปราสาทอื่นอีกนอกจากพีระมิด ไหวไหมเอ่ย
ไปเช็คก่อน
ไหวอยู่เลย
โอเคหันหน้าหน่อย
ไปเลย เราจะลงกันแล้ว
ไป ลงมาเลยลงมาเลยตอนลงก็เหมือนลงบันไดปกติเลยไม่ชันมาก
ความชันสู้ที่
น้อย
นครวัดไม่ได้เลย
<laughs>
นครวัดชันมาก
มีจุดนั่งพักเหนื่อยด้วยนะ แต่เราไม่เหนื่อย
ไม้ดูแข็งแรงอยู่นะ พี่เหนื่อย พี่ขอพักมั่ง ขอกินน้ำหน่อย ทางออกเขาจะพอหลังจากที่ออกจากประตูตรงพีระมิดมาแล้วพอออกจากประตูก็ต้องเลี้ยวซ้ายเขาไม่ให้เดินสวนออกไปข้างหน้านะก็เลี้ยวซ้ายเข้ามามันก็จะเป็นเหมือนเดินเรียบกำแพงมา ถ้าอยากจะดูอีกใช่ไหมก็ไปเดินเข้าใหม่ <laughs> เออ อันนี้เรากำลังจะกลับแล้วเดี๋ยวลองดูสิว่าไปดูปราสาทอื่นที่ไหนได้อีกบ้าง
ระหว่างทางที่จะไปยังปราสาทต่างๆใน Koh ker นะคะ ก็จะมีต้นไม้แล้วก็ถนนเป็นดินลูกรังตลอดทางค่ะ
อันนี้อีกปราสาทหนึ่งนะคะ เกาะแกนี่มีปราสาทเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วัวเต็มไปหมดเลย จะชนเราไหมเนี่ย
ไปดูอีกปราสาทหนึ่งกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ปราสาทปรัม ปรัมที่แปลว่าห้าในภาษา กัมพูชา อันนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทเกาะแกนะ จริงๆกลุ่มปราสาทเกาะแก รอบๆมันจะเป็นป่าใช่ไหม เขาก็จะบอกว่า อย่าเดินไปนอกเส้นทาง เพราะว่า เผื่อมันจะมีแบบ กับระเบิดที่ยังกู้ ไม่หมด คือแต่ถ้าเดินตามทางที่เขาทำไว้ให้ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหา แต่อย่าแบบอยากไปสำรวจรอบๆเดินไปเองอย่างเงี้ยระวังระเบิดเนาะ คือ มันก็ไม่ได้ใหญ่เท่านครวัดนครธมนะ แต่ก็จะมีตัว ปราสาทอะ อยู่เป็นจุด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 แต่ว่ามันจะเล็กๆ อันนี้ เขาก็จะมีโอ้มีสวยๆ
นี่เป็นต้นไม้เนาะ พันรอบปราสาท
คล้ายๆที่ทูมไรเดอร์เลยอะ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวพามาดู
นี่อันนี้สวยนะเนี่ย
นี่ใช่ไหม
ใช่ รากเต็มเลย
สวยอ่ะ เอ๊ะคล้ายๆที่ไทยที่มีเศียรพระนั่นคือที่ไหนเนาะอยุธยาปะ สวยจัง ใหญ่มากเลย ข้างในเป็นไรเอ่ย ขึ้นไปถึงนู่นแล้วฝากดูข้างในหน่อยดิ ไม่มีอะไรหรอ
สมบัติอะไรอย่างงี้มั้ง
อาจจะเคยมี
โดนขุดไปแล้วมั้ง
อาจจะเคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีสมบัติอะไรอย่างงี้ใช่ปะ เห็นน้องทอนบอกว่า มีสมบัติอยู่ใต้ปรางแต่ว่าบางทีโดนขโมยโดนอะไรเงี้ย อ๋อสมบัติจะไว้ข้างในแล้วพอตอนหลังคนเจอก็เอาสมบัติไปหมด เขางัดหมดเหรอเนี่ยขอเข้าไปดูหน่อย
เขาจะงัดออกเห็นไหม
อ๋ออุ้ย
สมบัติมันจะอยู่แบบนั้น ตายอย่างนั้นนะ
อ๋อโหเขาจะเป็นหลุมลึกเข้าไปอ่ะ
แต่นี่จะปิด
อืม
แต่เขาก็งัดออกเอา
งัดออกแล้วเอาสมบัติอ๋อเขาจะฝังเอาไว้ โอ้นะดูข้างล่างข้างบน โหมืด ข้างในเป็นหลุมสมบัติก็ไม่ลึกมาก
ลึกไหมอ่ะ อันนี้จะเป็นรอบๆกำแพงของปราสาทปรามนะคะ ก็จะเป็นตะไคร่น้ำเต็มเลย นี่มองที่พื้นเร็ว นี่ที่พื้นจะมองเห็นว่ามันจะมีเป็นฐานศิวลึงอยู่ นี่เห็นไหม ที่นี่เหมือนไม่ค่อยมีใครเข้ามาเลยเนาะ คนน้อย ที่เขาเรียกว่าห้าปราสาทห้าองค์ก็คือมีอันนี้ 1 2 3 4 5ไปเราไปดูตรงอื่นกัน
คล้ายๆที่ตาทมนักท่องเที่ยวน้อยกว่า เดินทางไกลกว่าเนาะรอบๆเป็นป่าหมดเลย ทางก็ลุกลังนะถ้ามาหน้าถ้าสมมุติเรามาหน้าแล้งอะสงสัยจะฝุ่นเยอะอันนี้มาหน้าฝนดีหน่อย ไป
ได้เวลากลับแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนกลับเราขอแวะทานข้าวก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ สักที่หนึ่ง
แห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งคาเฟ่แห่งหนึ่งใน กัมพูชา โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน
ใช่
เรามาเดินเล่นสวนปอเทือง
ที่ กัมพูชา
ที่เขามาปลูกอ่ะ เขาเคยจัดสวน
ที่สวนนงนุช
ให้กับ สวนนงนุชที่พัทยาแล้วอยู่15 ปีเขาบอกแล้วเขาก็เนี่ยปอเทืองก็มาจากไทยแล้วมั้ง
ค่าเข้าคนละ 4,000 เดียว
4,000 เลี้ยวประมาณ40 บาท อันนี้เป็นทางที่ไปเกาะแก
พอดีแวะทานข้าวก็เลย แวะมา
เป็นทางที่ไป
ถ่ายรูปนิดนึงอะไรอย่างงี้
ทัวร์เสดย
สุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะ
เขาทำเป็นร้านอาหารตรงนั้นน่ะ คือนั่งชมวิวดู ดอกไม้ดูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะกลับไปร้านอาหารตรงนู้นกันส่วนร้านเขาก็จะแต่งสวนรอบๆอย่างนี้สวยดีเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดูซิว่ามื้อเย็น มื้อก่อนกลับประเทศไทย จะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้หมูปลาผัดเผ็ด อันนี้ไข่เจียวกินทุกมื้อและอันนี้ปลาหลด
ไข่เจียวใส่ไข่ปลานะไม่ใช่ไข่เจียว
อ๋อไข่เจียวใส่ไข่ปลา <laughs> กินข้าวกัน นี่บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านเลย
เสียดายไม่มีน้ำ
น้ำอะไร
ไม่มีไม่ใช่อาหารแบบน้ำ
อ๋อหมดทุกอย่าง ผัดผักนี่ตามกินมา3 วันแล้ว
ไม่ได้
เจ้าไหนก็ยังไม่ได้กินเลยหมด
หมดทุกเจ้า
ไข่เจียว
ใส่ไข่ปลา
ใส่ไข่ปลา สั่งว่า ไม่หวาน ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วเทคนิคก็คือไม่หวาน
ไม่หวานกระบอกตอนนี้จะเค็มเลย
ก็ดีนะ อันนี้คือ หมูป่าผัดเผ็ด
ใช่ ใบชะพู ใบอีเลิศ กรอบแล้ว
อันนี้ออกเค็มหน่อย
เมื่อเที่ยง
อันนี้ปลาอะไรนะคะ
ปลาหลด
ปลาหลด
ลองกินแบบญี่ปุ่น
เหนียวกึดเลย หนัง
เมื่อกลางวันนี้ไม่เหนียว
จืด
นั่นไงเขามีเกลือจิ้ม
ค่ะอ๋อให้เขาจิ้มเกลือ
จิ้มเกลือ
เกลือแล้วก็อันนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ขอดูเกลือ
บีบมะนาวใส่ไหม
เกลือ แล้วก็ เกลืออะไรล่ะพริกไทยเนาะ แปลกเลย
และแล้วการเดินทางในเสียมเรียบตลอดระยะเวลา 3 วันของพวกเราก็จบลง การเดินทางมายังสถานที่ที่มีแต่คนตั้งคำถามว่ามาที่นี่ทำไม แต่จนถึงตอนนี้พวกเราก็ยังเชื่อว่าการมาสัมผัสด้วยตัวเองจะทำให้เราเข้าใจผู้คนและสถานที่นั้นๆได้มากขึ้น หลังจากนี้พวกเราจะไปที่ไหนกันต่อฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วเรามาเดินทางไปด้วยกันค่ะ